ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาดูช่องผมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว macfarlean เอ่อ Spawn นะครับ อืม ไปดูรายละเอียดกันเลย ได้มาจาก ในกลุ่มเฟซนะครับ ราคาประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถือว่าราคาโคตรใช้ได้เลย ซึ่งมันเป็นตัวที่ผมชอบนะครับ ก็ The Clown อีกชื่อหนึ่งก็ Violator นะครับ Violator นี่เป็นร่างจริงของมันนะครับ The Clown นี่ เป็นตัวเหมือน มาป่วนประสาทของ Spawn นะครับ งั้นเดี๋ยวจะมาแกะรีวิวกันเลยนะครับ คำเตือนนะครับ เฮ้ย <laughs> คลิปจะโดนติดเหลืองว่ะเอ้ย ไม่เป็นไรแล้วมั่งก็ กูไม่ได้สามารถสร้างรายได้นี่หว่า คลิปจะนอนแกะนะครับ เราจะมาเปิดด้านในเลยนะครับผม นี่ The Clown แป๊บนะครับ หืมตัวตันๆหนักๆเลยนะ ใช้ได้ ตามสภาพมือสองนะครับ โอ้ เด็ดดวงจริงๆ แต่หงุดหงิดอีตรงแฟลชเนี่ยนะครับ โทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ ร้อนนิดหน่อยไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยเปิดแฟลชไม่ได้ เนี่ย ชอบตรงมีลูกโอ้ยจะอ่า เดี๋ยวผมใส่ missile แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วเป็นการใส่ missile เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม detail นี่ใช้ได้เลย ลองยิงหน่อยสิ ยิงไงวะ เฮ้ย เออ อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เฮ้ย จับอยู่นะ ตัวตันๆหนักๆเลย โคตรเท่ มาดูรายละเอียด detail กันเลยนะครับ นี่ โคตรโรคจิตเลยบอกเลยตัวนี้ เท่ๆ สไตล์โจ๊กเกอร์ เอ้ย ไม่ใช่โจ๊กเกอร์นี่ นี่มันคือ The Clown คือแบบอาวุธนี่จัดเต็มจัดๆเลย แป๊บนะ ขอตั้งมัน โอ้ย ล้มยังเลยวะ เออ นี่นะครับผม รายละเอียดของ The Clown คุ้มค่าจริงๆกับ สี่ร้อย เจ็ดสิบ บาท บอกเลย นี่ครับ detail ไม่แน่ใจเป็นหัวของใครวะ ผมก็ไม่ได้ค่อยตามอ่าน Spawn แต่ ชอบไปแหละ แต่ เห็นเหมือนจะมีออกใหม่ด้วยนะ พี่ท็อตเราออกมาใหม่ด้วย แบบมีจุดขยับเพิ่มเยอะขึ้น แต่ของผมซื้อมาเป็นรุ่นเก่าไงครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เป็นมือสอง มีคนแกะแล้ว ของผีหรือเปล่าไม่รู้ แฮ่ มันยิงโชว์อีกรอบหนึ่งครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยไม่แรงเลยวะ อืม โอ้ยแบบ สวยจริงๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมีของมารีวิวใหม่เดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆนะครับผม ถือว่าสวยใช้ได้ งั้นก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ